สวัสดีครับทุกคนมาละปูนอยู่ไอTikBaDaiอยู่กับน้องเก๋เก๋กัวราวนะครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้มาแอ่วโคมเอาเปิ้ลอย่างก็งานแขวนโคม
งาน
โคมแสนดวง
อ่าแม่นเจ้า
ที่ละปูนอันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหริบุญชัย
พระธาตุหริภุญชัย
นะครับ แล้ววันที่ฝนฟ้าบะตก วันที่ฟ้าแจ้งฟ้าโปร่งนี่ก็คือบ่มา
โอ้ยคนเพิ่นฮ้องว่าคนจุ่มคนเย็นไอ้
แล้ว แล้ววันนี้ผมมาพร้อมกับสายฝนนะครับอ่ะเปิ้นเตียวไปแอ่วตังใดบ้างเหรอ
ต้องเพศดีกว่า
แว่นก็เปียกหมดเลยครับประเดี๋ยวนี้ตาเบลอไปหมดแล้วเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวจะปาไอ้ติ๊กมาแขวนโคมนะเจ้า
เฮาก่อนอื่นนี่เราต้องไป
ปูจาก่อน
บูชา
เจ้า
ปูจาก่อน
นี่อุ้ยระวังเนอะไอ้
วัดดีนครโอ้นะครับทุกคนมันยังเป็น
คนจุ่มคนเย็นไง
ไปนะอันนี้โคมละ99 บาทนะครับเนาะ
เจ้า
สแกนได้นะครับ หรือว่าจะยอดนี่ก็ได้นะ เดี๋ยวเขาสแกนเนาะ
สแกนเลย
ฝนตกทุกวันก็ครับ
ตึงวันจ้ะ
แต่ว่าก็ตกกัน
ตะวันนี่ตกดึกละ
แต่ว่าก็ตกเหมือนกันอ๋อครับ
เจ้า ไข่มาพกเงินสดมาเปิ้ลกับมีแบบ
ใช่
สแกนจ่าย
ความสะดวก บางคนก็มีใบพันมีตังทอนอ่ะ
อย่างเฮาเนี่ยมีใบปันนะอ๋อใบปัน
ปันไว้มันไง
สองโคมเป็นตาใดครับ99คูณ2เป็นเก้าเจ้าหอนเป็น
ร้อย ร้อยเท่าไหร่
99คูณ2
98
198
198
เรียบร้อยนะครับเราก็เอาไปเซ็ตหยอดใส่ตู้ไปเลย
ชิงเนี่ยเรียบร้อยละ
โอเค
ได้แล้ว
ได้มาแล้วกำนี้เฮาเปิ้นไปแขวนตรงใด
ไปเขียนชื่อก่อน
เมื่อเขียนชื่อ
เดี๋ยวนี่นอนบนที่ไหน
เปลี่ยนชื่อก่อน
ดูระวังระวังต้องตุ้มไว้ระวังมันเปียกเด้อ อ่ะ
ทีนี้เราก็มาเขียน ชื่อเนาะ
หันก่อนหันก่อนเอา
ตามไปดีครับ <laughs> เราก็มาเขียนชื่อใส่เนาะ
ชื่อติดก่อน
อ๋อมันเป็นผ้า
แม่นมันเป็นผ้ามันเปียกฝนมาเป็นอย่างเลย
นึกว่าเป็นกระดาษ เขาบ่ต้องการจ้องบ่ต้องการอย่างซักอย่างเพราะประเดี๋ยวนี้เขาเปียกหมดแล้ว
มาต้องค่ะต้อง แม่นเจ้า
ไปหาอัน
ไม่เศร้า
ไม้เศร้าเขาไปหาไม้เศร้านะครับเปิ้ลเอาไว้ตรงไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
คือประเดี๋ยวนี้คืออันมัวไปหมดแล้วบ่ได้ใส่แว่น <laughs> นี่ฮะไม้เศร้าเฮาเนาะ
อ่ะไอ้
นี่เลย เอาน้อยๆพอละ ขึ้นเลยเนาะเปิ้ลต้องขึ้นตามสี
ขึ้นเลย เอ้ยยังได้ก็ได้ค่ะแล้วแต่เราจะไปแขวน
เปิ้ลเป็นแถวเป็นสีนะโอ้
ปุ้นก็ได้นะไอ้ตังปุ้นก็ได้
อ๋อปูน
ตังไหนก็ได้แล้วแต่ไอ้จะแขวนเลย
ไปอันเขาก็ เข้าไปทางในก็ได้ในพระธาตุก็ได้เนาะ
ได้ค่ะได้
โอ้
ระวังมื่นเนอะ
ดีเนาะแบบบะหมี่อันเปิ้นฮ้องว่าบะหมี่คนมาลู่ดีขนาดเลยบะหมี่คนบะหมี่ไผ่มาลู่ไม่ทราบบะหมี่ไผ่มาลู่แขวน <laughs> ไผ่ที่อยากจะมาแอลช่วงฝนตกไอ้ดีเนอะนะ
แม่นเจ้า แม่นอุ้ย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 
อุ้ยปลาแมบปลาแมบ บ่ได้สวมมันอย่างตี้มัน
ถอดหมดแล้วนะ
โอเค
เอาใส่แง่มแล้วมันจะมีก๊องง้องหื้อแขวนอะ ตังบน
ก่อนอื่นเนาะ ขอ <laughs> ใส่แว่นก่อนเนอะ
ใส่แว่นก่อน
แยงวอน แง่งก่อน โอเค ชัดแจ๋วแล้วครับ
แง่งแล้วเนาะ แล้วมันจะมีแง่งตังบนอะ
ก่อน ไหนก่อน เปิ้นมีหื้อเฮาแล้วเหรอเก๋
มี ฮะ เฮาก็แขวนกับเปิ้นฮะกะ ไหนวะ
มันว่าไปเลย
น่ะ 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 น่ะ
ไหน
หันก่อ ตี้มันเป๋นแง่มออก แง่มตังบนบนอะ ตรงสีม่วงอะ
ไหนก็
ตี้มันเป๋น
ไปเซาะแง่ม โอ้ แต่งามเนาะ งาม งามขนาดเลย โอ้ โอ้ย งาม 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 ใผจะมาแอ่ว
เนี่ยมันเป๋นก๊องง้องน้อยๆ อะ อ้ายหันก่อ
แม่น แต่ว่าคนอื่นเปิ้นแขวนแล้วไง แล้วคือเปิ้นแขวนเป๋นสีอะ <laughs> เฮาก็ต้องใส่อันสีแดง เฮาก็ต้องแถวแดง สีเขียว เฮาก็ต้องแถวเขียว
แต่อีก
ก็นั่นแหละ เพราะแหละ
แตกแถวได้ก่อ
แตกแถวได้ แต่
มันจะเป๋นของเฮาไง มันจะได้เห็นได้ชัด
มันจะบ่งาม มันจะบ่งามคนอื่น หรือบ่าอั้น
ไปบอกปะ
หรือบ่าอั้นก็มีลุ่มปู๊นแหม บนนี้มันถ้าจะเต็มหมดละนะครับ
มันได้ไหม เดี๋ยวก่อน หรือว่าเฮาแขวนกับเปิ้นนะบอ
สุดท้ายก็คือเซาะบ่ปะแล้ว บ่มีตี้ว่าง
ไปแหมลาย
บ่มีตี้ว่าง ต๋อนเปิ้นอันแขวนใหม่ๆ บ่มา เพราะว่ากั๋วมันยังบ่งาม กั๋วมันยังบ่นัก กำนี้เต็มนี่ บ่มี
ระดับไอ้ติ๊กก็ต้องอย่างอี้ ต้องมาแขวนแบบนี้
แล้วคือต๋อนนี้คือเปิ้นแขวนเต็มหมด บ่มีตี้ว่างหื้อเฮาอะ เฮาก็ยังบ่ได้โม่งตี้จะลง
เจ้า
อันไม้เส้าก็เอามันตี้ไหนบู๊นะ จัดไก่อะ เพราะมันจะกั๋วน้ำเลยนี่นะ เซาะโม่งบ่ได้ แล้วไปแขวนกับคนอื่นเนี่ยเบ้ย
เป๋นหยัง
ได้ก่อ
เฮ้ย ได้แล้ว
ได้ละ เนี่ย เซาะบ่ได้ตี้ว่างก็เอาเนี่ยใส่กับเปิ้นเนี่ย ใส่กับคนอื่นเนี่ย
มีแง่มเนี่ย
ไปเลย
หันเข้า เนี่ย เนี่ย นี่ก็ได้เนี่ย ไอ้เนี่ย เนี่ย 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 อันนี้หันชัดเหรอ
ไปเนอะ ไปเนอะ
เอาแง่มนี่บอ อันนี้แง่ม แง่ม แง่มมัน เออ อันนี้น่าจะง่าย
เป๋นประสบการณ์ตี้ดี
คนจุ่มคนเย็น โอ้ย
มีไหนแล้วก็หัว มีอันง่ายๆ เหรอนี่ก่อ มีอันง่ายๆ เหรอนี่ก่อ
อันนี้ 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 อันนี้
ไหน
อันนี้ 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 อันก๋างเนี่ย อันเด้อ
นี่เหรอ
น่ะ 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 ได้ก่อ เล็งดีๆ เนอะ
แย่งก่อน แย่งก่อน
จะไปปาดของเปิ้นตกเนอะไอ้ เอ๊
ะ ไอ้สัตว์ ถอดแว่นก่อน มีกะน้ำ
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
ภารกิจสมบูรณ์ได้บุญทั่วหน้าผมดีกว่า
โอ้ยหัวเถิก <laughs> หัวเถิก
เปิ้นต้องเตียวแหวดอันเตียวเวียนกว่าสามรอบก่อน
เออเปิ้นต้องเวียนตังปูนไอ้อันนี้เขาทวนเปิ้น
ปะฮะ ได้กะเปิ้นเวียนนะปุ้นกะ
เขาเวียนอี้แม่น
แม่นวะ
แม่นแม่นแม่นก่อน
เพราะคนอื่นไปเวียนทางเดียว
แม่นแล้วแม่นแล้ว เปิ้นเวียนไปทางนี้ครับนี่เนาะ
นี่
เปิ้นเวียนไปทางนี้แม่นแล้วแม่นแล้ว
เปิ้นมันมีป้ายบอกเปิ้นเวียนไปทางเพ <laughs> เปิ้นต้องเวียนมาทางนี้ทางนี้เปิ้นฮ้องว่าเฮา เวียนซ้าย
เจ้าเวียนซ้าย
ต้องเวียนซ้ายเนาะสามรอบ ความจริงเปิ้นต้องกำมันสวยดอกไอ้เนาะเตียวอีนะ
เจ้า ไอ้ไปซอยละครั้งเหรอ
ไปสวยละครั้งไหนมั้ง
นี่เนาะเนี่ย
ละครั้งโอ้ย
เอาดังๆเนอะ ดังวิ่งวิ่งเลยกับเจ้า เนี่ย
โด่งดังโด่งดัง
มันว่าเป็นคนดังอ่ะ
เออ เออเปิ้นก็มีอันอย่างที่ทำหลายอย่างเนาะอันนี้ก็ส่งน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อเปิ้นต้องบูชาน้ำบูชาอันนี้
แม่นแม่นเจ้าตั้งเข้าตั้งเข้ามันมีแบบ
เออ อ่า เออ
สวยดอกไม้แล้วก็น้ำขมิ้นส้มปล่อย
เออต้องบูชาตั้งแต่ปูนมาอันนี้คือถ้าขึ้นมาคือปุ๊บแบบมีแล้วบนนี้
เจ้า แม่นแม่นเจ้า
พอเปิ้นเอา
<laughs>
นี่รอบที่สองครับทุกคน
เจ้า
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
เจ้า
รอบสุดท้ายครับ
คนเริ่มมาแล้วเนาะ
คนเริ่มมาเพราะว่าฝนยั้งแล้วนะครับคนก็เริ่มนักละตอนนี้ ครบแล้วนะครับ3รอบ สำหรับไผ่ที่อยากจะมาแอวงานนี้นะครับเปิ้นก็มีถึงวันที่
27
27 พฤศจิกายน
พฤศจิกา
2566 มาแอวกันได้ที่นี่วัดหริภุญชัยนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่ง
ตรงลานเจ้าแม่จามเทวีเจ้า
ที่ ลานเจ้าแม่ครับผมวันนี้เราสองคนไปก่อนนะครับปะกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ